มณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด โดยชุดปฏิบัติการประสานการคุ้มครองและป้องกันชุมชน โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ตามพระราชดำริบ้านห้วยย่าไซ อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย นำกำลังพลร่วมกับผู้นำชุมชน และประชาชนในโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ออกสำรวจระบบประปาภูเขา ในพื้นที่เพื่อปรับปรุงซ่อมแซม หลังจากได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดพัดถล่มครั้งที่ผ่านมาโดยการตรวจสอบฝายทดน้ำเพื่อไม่ให้มีตะกอนทราย ตรวจสอบท่อส่งน้ำที่มีการแตกหักหรือรั่วซึมตลอดเส้นทาง จากฝายถึงชุมชน เพื่อให้สามารถส่งน้ำไปใช้ในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรภายในพื้นที่หมู่บ้านได้อย่างสะดวก สำหรับโครงการนี้ยังถือเป็นการแสดงพลังความสามัคคีของหน่วยทหารและชุมชน ในการร่วมพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีแก่ประชาชน พร้อมส่งเสริมให้รู้สึกรักและหวงแหนป่าไม้ที่มีอยู่ รวมทั้งเป็นการฟื้นฟูแหล่งน้ำที่มีอยู่ตามธรรมชาติ และแหล่งน้ำที่ชุมชนสร้างขึ้นให้มีความชุ่มชื้นและอุดมสมบูรณ์ตลอดไป